คุยและกูเล่นชนแม่งก่อนเลยพี hmm. ่ชนมาดิชนดิเนี ha, ha. ่ยจ oh, oh, ับตัวหลังไงคุยแล้วไปดิโอ้โหโอ้โหตีลกาตนละกาเฉยพี่ได้อยู่พี่ได้อยู่คุณลบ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  นี่อะไรกันปะเขาขับมาแถวนี้แล้วเขาก็ทำ <c oughs> ตัวลุกลักแล้วก็ถอยกระดกไปกูงงชิบหายตอนนี้งวันนี้ทุกคนที่ไม่มีไม่ได้อุ้มมือมีคะแนใช่ปะเาเราียบร้อย <ๆ S 2> เรียบร้อยเ,เวลาเขา,ายาวเลยะเหลือ30นาทีแล้วอ่ะรถให้มั้งหรือเปล่าเนี่เลยค่ะคุณยืนหนึ่งชั่วโมงเลยก็เจลีสามสิบนาทีมึงไงียเนี่ยอ่ะเนี่ยสองคนเนี่ยไม่ไปดูปะยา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 นี่ดีกวานี่ดีกวไม่ต้องดูไม่ต้องดูนี่ไม่ใช่นี่พวกเราเหรอเจลีน่าจะหายว่าเจลีบ้างรอใคีก อันนี้คือสองคนเราเหรอคิดว่าใช่น่าจะของเราหเดี๋ยวผมส่งคนไปดูใครมีพูดเด็กๆที่ติดต่อได้ขอะวะแบบว่าน้องๆใครที่แบบว่าไม่อยู่ในแก๊งอะเฮ้ยคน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 เดงด้งเดงแดงดูไปดูที่ตู้ตู้อ่ตู้ตู้เอ๋ยพี่หน่อยว่าคนที่เข้าสาบนเลยเป็นใครบ้างแล้วโทรหาพี่หน่อยสองสี่เจ็ดีน้อง ขอให้หล่อเข้าหนึ่งขอเราสองของมันหนึ่งอ่ะตอนเนี้ยที่เข้าอ่ะหล่อไปหลงเอเอฮอร์มันจมไปสองแล้วว่ะมึงเอาฮอมันจมไปสองเลยเหรอ มึงเอาได้อีกู่จ็ตสกี4-5ล้ำอะอยู่กูอยู่มันไล่จับกูอยู่ไปเอาได้อีกนะเว้ยตํารวจเออกูจะเอาไปอีกเดี๋เดี๋กูรออยู่เดอีกตั้งเดียวเนี่ยเอาแม่งอีกฮอมันตกไปสองแล้วฮอร์มันฮอมันตกน้ำสองลำเย็ดแค่คุแน่นอนเลยว่าจะหลงจีนอยู่กู5-5ล้ำเฮ้ยจ็ตสกีอยู่2-5ล้ำโหเดี๋เข้าตู้เต็มเลยหลงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออเออเออไอหลงบอกเดี๋ยวมันจะให้ถึงที่สุดเลยมันบอกว่าตอนนี้มันเอาฮอร เขาเฟี้ยวจังวะพี่กูพี่กูเขาตแบบอะไรกันเขาตู้แบบโคตรสุดเลยพี่กูแต่เราต้องรอตรงนี้ว่ะยังไงก็ต้องรอตรงนี้ว่ะผมเชื่อกูเลยลาลาเพิ่มไม่คุ้มยังไงตัวนี้ได้แน่เลยปืนซันแดงมากรสิเรียร์เหรอไอ้บางมีเบอร์แดงวะี่มอะเหรอเช่เข้ามันเข้าตู้ยังน่าจะของมันสองของเราไอ้เคลย์แล็ปยังไม่เข้าเคลย์แล็ปยังไม่เข้าพี่ โอเคถ่ายสักไกลมีคนถ่ายรูปมีคนถ่ายรูปอ่ะโห่กูเห็นมั้งแต่กูเห็นมังกรน่ะเด่นเลยเออขวาเนี่ยสิริอะซ้ายข้างๆสิริใหญ่น้อยมีคุณก็ไม่เข้าสองรอบคนเดียวแล้วว่ะใช่ใครว่าใครเข้าสองรอบว่ะพี่มังไงเข้าพร้อมผมไหมอ๋อจอนต้องขอบคุยจอนเลยเฮ้ยแน่นอนละไอ้เขี้ยวไม่มีใครสนใจเขี้ยคุณเลยกูบอกให้กูเข้ากูขับเข้าไปยิงเร็วสุดๆแล้วไอ้สัตว์ตอนที่มันจะตายหายไปตู้อ่ะ ไมอยิ่งยไม่ด้ยนไม้ไเื่อีวม่ีเข้ามาทอะไรีไเรี่องานเย่องเาวยกไอ้เระก็ตายห่ามแล้วไกระดังอะไอ้ัูไม่หุดเยตหุยแต่กูหุ่นยตอนที่มึงตี้ากเลยคุณเลยจ้ากูต้องเรียอมมาตีอะไอ้โลกจัลกูดีหมอยีนอให้มันไปฝึกกันไม่เหรออะไระอะไปีอะไีมาว่า แอนดีพิมพ์มาว่าเอลดิวคุมะสิริมังกรสารเอลดิวคือใครวะพวกมันมีคนชื่อดีเดอะเอลดิวอ๋อเอลดิวเอลดิวมาพิมพ์มาเงี้ยเอลดิวของเราเหลือใครเหลือที่แอรปอีกหนึ่งไอแวนไอเรื่องอีกเยอคนละหนึ่งแล้วจะรอบสองเหมือนกันบ้าไปกันเรื่องใช่ใช่รอบสองดบรออุ้มหน่อยกูขอขอไปเยี่ยมแล้วคนมีเรือไปเยี่ยวกูโคตรชอบสามสามป่ะเนี่ยต่อเวลากูตีมป่ะเนี่ย ต่อเวลาเติมตีไม่เ okay, okay, okay. okay. หรโอเคโอเคโอเคไอไอวันบอกตรงนี่เหรอ <c oughs> ให้ให้ให้เราดับแท่งเหรอโอเคโอเคกู okay, okay. บอกแล้วเดือดทุกพื้นที่ในคุกก็เดือดไอ้เหี้ยตีก,กับไอ้นี่แทงตับวกยับเลยไอตัวน,นี้ไอ้นีจะออกแล้วต้องตวอที่นี่ตีฟบอกต้องตวอใครนะตีฟัอาศพตัวนี้ตัวนี้ดูศพในคุกนี้มีนคนสลบอยู่ในโอเวอร์ในคุก บอกทอ да นี้ว่าเจอตำรวจเจอหมอแทงแม่งเลยเข้าไปหมดเลยเหรอขออคยได้้มว่าไงหรอโทรหายเรื่องอะไรแบงค์คนนี้พี่อ่าพี่อยู่หน้านศรน่านศนอเราเราเรามีใครโดนป่ะอ่าเราโดนไปสามพาะมันก็โดนอีกแต่ว่าตอนนี้เรากำลังลากอีกฉะนั้นมึงรอก่อนแล้วที่ตอนนี้มาหน้าสศนอโดนเลยระวังตัวเองด้วยเร็วๆเข้ามาได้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 มันไม่ใช้แอนเจลดิถ้างั้นนะสวยติปรอด โอ้โหถ้ามันไม่ใช่เจียวสองชั่วโมงอ่ะต้องตินเรื่องยังไงบ้างโหยากว่ะนอกจากพวกติดเข้าไปหมดเลยอ่ะนอกตำรวจเข้าไปเคลียร์ไงก็สมั้นก็รอดแล้วเพราะสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็หมอพาเข้าไปชุ่ข้างในอยู่ดียกเว้นว่าพวกมึงจะติดหมดเลยอะแล้วมึงฆ่าแม่งอยู่ด้นั้นหรอไอ้เรื่องกำลังเข้าเมืองอะไรแบลนัอยู่โอเคมีน้ำอาหารให้มาคนตัวเพราะผมรู้ว่าผมทางตำรวจศพแรกไปผมยิงได้ดีกว่าไม่งั้นยามเร็วๆกเป๋าอะไรหนากันเหรอหนึ่งสองหกเว้ยแต่ไม่รู้ทันหรือเปล่านะเอ้า คนนี่ชมพูอยู่ในคุกไม่ทันเอดีเฟรมด้วยเฟรมจ๋าพี่เจี๊ยบผมว่าคนมีปืนข้างในน่าจะรอดเวบินบินแล้วก็สูดเสร็จเสร็จเสร็จเอาไม่ยังไม่อยู่อยู่ไกลไอ้ตำรวจได้เข้าไปเคลียร์คุกป่ะพี่เข้าเข้าเข้าไอ้บางบอกว่าไอ้นี่เข้าไปงั้นก็มันรอบมันรอดมันรอดมันรอดพี่เข้้าก็จบนี่พี่อาะไรอยู่ตรงต้นไม้สีขาวว่ะต้องไปรับว่ะต้องหาล่าคนข้างนอกแล้วทั้งนั้นอะ ก็ตอนนี oh, okay. right ้ปัญหาคืออ๋อโอเคคุณเชื uh, um, uh, <t <t ่อว่ามันไม่ได้มันออกมาได้แน่นอนแล้วใช่ปหล่ะไอ้เชี่ยโคตรไกลเลยว่ะถ้าตำรวจเข้าไปเคลียร์เนี่ยคงการแสดงมันออกได้ถ้าถ้าจะทิีมก็ไปด้วยกันไปรับไปแล็บป่ะถ้ามึงคอนเฟิร์มเหมือนกันนะไอ้บางคิดว่าไอ้ไอ้ดำเข้าไปเคลียร์ใช่ป่ะกูโทรถามไอ้คือก่อนเป็นต้นเอาชัจวดดิเจ๊รู้ว่าเราต้องรอไหมช้าไม่อย่างนี้เสียเวลาเปล่าคนนี้คนนี้อีกคนหนึ่งที่เข้าตู้ชื่อทองแดงพวกมันป่ะคนนี้ใช่ทองแดงใช่ อีโบอยู่ด้านหน้าอีโบอยู่ด้านหน้าพี่อีโบอยู่ด้านหน้าไหนด้านหน้าด้านหน้าไลองรอดนะช้าก่อนช้าก่อนไปเลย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 กลัวปลอกกลัวปลอกปลยไปลยไไปเลยไปเลยไันลยไปเลไปเลยไมันยลอกมันลอไปเลยลอไมันไลอกไปเลยไปดูยูปหลไลไปเลไปยปไล้ มึงรู้คนหมดแล้วคนที่เข้าไปอ่ะรู้หมดแล้วไอแดงมันพิมพ์บอกมาหมดแล้วรับก็ไปรับดิไม่ต้องดักพี่ต้องดักโดนเต็มหมดตีไม่มีลึกเออโมไซค์โมไทร์โมไซค์เนี่ยเออโมไซค์โดนวันนึงทำรถเอ้ยทำไมไม่เอามอไซค์เปลี่ยนวะมึงจะขับมอไซค์จริงเหรอไอเรืองโดนชนตายนะเว้ยไม่ไมอ่โมโมไซค์มิดล็อต่ะได้อยู่นะเว้ยจะได้ล่างเลยไอพี่ต้องมาผมเป็นตู้คนหนึ่งว่ะปืนผมก็สมสุดหมเก็บปืนเออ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 ออเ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 ออ ถ้าเราไม่ล็อกกบั๊งว่าไงบังเป็นไงบ้างข้าดชุบอะไรใช่ป่ะเออข้าดนุบตัวเอไปแล้วไปเถอะไปเถอะไปตู้พี่อยากได้รถตำรวจกันเปล่ามันมีรถตำรวจหลุดอยู่คันนึ่งตรงเอาไปเลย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 ขยักขับวิ่งขยักขับแต้วผมต้องไปรับอะไรป่ะพี่เมื่อวานเมืก่อนก็เดี๋ยวไปด้วยกันเนี่ยไปรับด้วยกัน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 ต้องรับอะไรวะต้องเหมดรถไปเพิ่มนะหมดรถไปเพิ่มนะรถเต็มรตำรวจแม่งเลยเนี่ยาหน เออนั่นนึงจอดซ้ายมือนิดนึงเรือผมอยู่ซ้ายมือห,หายแล้วพี่หายเกียร์ยัยงก็หายมันนอกเซกชันเว้ยเขาหรอเขาคุยกันแล้วว่าเออถ้าเกิดมันนอกเซกชันมันจะหายไปเว้ยแต่ไมงต้องให้คนไปนั่งเฝ้าเว้ยต้องเป็นคนอื่นอะที่แบบคนอื่นใครก็ได้ที่เหมือนให้ไปเบิกเรือไว้แล้วมานั่งรอให้มึงอะถ้ากันอะได้ไอ้นี่ไงลูกมึงไงเมื่อไหร่จะเลิกอุ้มอะลูกมีเรือหกสิบโลปะล่ะไม่น่า งั้นมีอย่างคือมึงก็ต้องเอปิดไว้เลยอ่ะแล้วก็ให้ให้เขามาเอาอ่ะให้เขาแบบว่ามามา,มานั่งบนเรือไว้อ่ะเปิดได้อะตอนนี้น่าจะได้ปะเนี่ยเรืออย่างเงี้ยเอ็มไอยู่เลยนนเนีย่ยเห็นปะชนเรือลงไปดิชนเรือลงไปเอาเหรอวะไอ้ปฏิกัดชนเรือลงไปเอาเหรอวะบอดี้การ์ัดเลยครับอาวเหรอครับเอ็มเลเปลเลยฮะ เฮ้ยมาอยู่เต็มเลเบลอีกแล้วมาอยู่เต็มเลเบลมาอยู่เต็มเลเบลมาอยู่เต็มเลเบลเอาดีเอาต่อไม่ไม่ไม่เรือเรืออะเยอะมาเยอะขนาดไหนบริการใครใครอุ้มได้มาตรงนี้เข้ามตรงนี้สิบกว่าคนนะครับสิบกว่าคนโอเคครับทำทีหนึ่งแล้วลงเรือสิบสิบห้าคนโอเคเฮ้ยมาอยู่กุญแจแดงมาอยู่กุญแจแดงมั้าอยู่กุญแจแดงให้ผมส่งเตาละมันแป๊บนึงเตานองแป๊บนึงพีดีโอนี้ต้องติดคุกพี่ต้องติดคุกออกมาไม่ได้หรอกมีกี่คนมันมีประมาณสิบถึงสิบห เรามีสี่สามสี่สองคันแปดเก้าสิบสิบสองสามสิบสี่สบาเรามีเยอะอยู่สิบหกสบ็ดคนพี่กระสุนเหลือสิบนัดดกว่ากูขอเดิมพันทั้งหมดหนึ่งกสุนเ่ใชเยอะเราเรามีตำรวจใช้ใช้เพนเยอะวะใครมีเพนเยอะไม่ใช้เองหรอกเราเีตรวจใช้นห้าอยู่เนาะขีเพนเลยขอเพนยเราเอาคู่นห้าครับเนห้าอาสิบ้พีเพนีพอนี่อะไรพเลขห้าหกห้าพี่สิเลขเลยนะ ห้าครับเลข่ห้าเดี yeah> ่ยวเดียวเลยห้าเดี่ยวเดียวเลยคนครับเอาค่าไมีเอาไว้ยิ <s <s ่งแน่ลัคนี้เพื่อเธอเชิญน้อามาร์กออกเลยดิทำไมได้เจ็ดไม่ถึงนะวะเอาแล้วที่เจ็ดได้มาตรงนี้กังซีรีส์อะไรพวกนี้ซายสันมะเรียนจับจุดเรือด้วยนะตายเพื่อนไม่ใช่มาถหายเยอะกว่าเราคนยังมีพวงของอะไรไปต่อกันอยู่ไฟแล้วเฮ้ยไปยังอ่ะดูดิไม่เปิดไม่เปิดเรากูได้เลยสัตว์ โอ้โสิริไปโดนไปพลาดดีิวิ่งเปิดระบบเหรอเออที่เปิดระบบอ่กเรือเนี้ยตัดรถด้วยกันใช่ปะ่ะใช่ใช่เรือลำนีโ้โอเคโอเคเอ้ยใครนำรเผยได้ก,กูญแจแดงอ่ะไวๆวเลยกูญแจแดงกูญแจแดงกูญแจแดงไวไวเลยเ,เ,เอาเรืออะไรแล้ว เรือเรือทีเ่เราก็จอดอยู่นี่ไงไม่ใช่พรามันยิ่งเร็วยิ่งช้าแล้วแบบนี้ ช้าได้อยช้าได้อยช้าได่ช้าหน่ชะลอรอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนหน่อยเพื่อนตามไม่ทันเร็วเกินค่อยๆไปต่อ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 รับเลยกัไปจนโอ้ยบริการเร็วนะครับเอาอะไรครับทอมไม่เล่นปืนนะครับทอมไม่เล่นปืนเขาเพิ่งออกมาจากหน้าเรเบลตอนนี้อยู่หน้าเรเบลครับ มาอยู่ด้านเลยเบลมาอยู่ด้านเลยเบลด้านกุญแจแดนมันไม่เล่นปืนหรอเขาไม่เล่นปืนครับมันไม่เล่นปืนเฮ้ยมาเก็บปืนหมดเลยมาเก็บปืนหมดเลยโอเคโอเคขอบคุณครับเก็บปืนเก็บดูมาเก็บปืนหมดเลยมันไม่เล่นปืนคุยละกูเล่นชนแม่งก่อนเลยพี่ชนมาดิชนดิเนี่ยจับตัวหลังไง

เพื ừ, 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 c c ่อนเพื่อนเกาะกูเพื่อนเพื่อกาะกูไว้เกาะกูไว้เกาะกูไว้เพื่อนเราอยู่ตรงนู้นเพื่อนเราอยู่ตรงนู้นเพื่อนเราอยู่ตรงนู้นมันโน่นลงแล้วเฮ้ยต้องลงต้อลงต้องลงแล้วตามมางแล้วนี่ต้องลงแล้วเอาเอาเร็วๆยิงหน่อยยิงหน่อยล้มหนึ่งยิงไอ้สัตว์ยิงไอ้สัตว์อะไรล้มแหมโหดโรตีบอกให้นะล้มอีก

ยุบพี่เฉินแล้วยุบพี่เฉินลแล้วยุบแล้วโคบก็พออ้าววัวหายออกมาไม่ได้หรอกไปไปไปอุ้ยไหนข้าไปก่อนไหนข้าไปไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนขับดิอันหนึ่ง ต้องเอ้ยหัวเสกดูดขี้กูไปไปไกลๆก่อนไปไกลๆก่อนเออยเนี่ยล่ะจังหวะแม่เสกสวนมาขี้ไอ้สัวบหักขวาต้องขึ้นไปดิหักขวาขึ้นไปดิมันจะไปเปิดตัวทำไมอ่ะเออตงี้งี้เลยเช่าเมื่อกี้ดูดไม่ติดเลยครับเอาคุนสโตไปดิมึงจะไปหบพี่หรือไง ไปเลยเชื่อใจนายขึ้นขึ้นเอ้ยขึ้นเสียเรือมึงอยู่ไหนเสียเรือกูอยู่ในคังโอเคเดี๋ยวเราแตนบุยที่เดิมเฮียปุปักกิ่งเหรอฮ่องกงฮ่องเต้ฮ่องกงหลินจือกับกูนี่แหละอยู่ฮ่องกงไอ้นายพูดบอกเลยไม่ไหวว่าไม่ไหวไม่ไหวพี่พูดจริงไอพี่นะมึงลงเรือก่อน แล้วไปดิเอาไปดิขึ้นมาเนี้ยขึ้นมาเนี้ขึ้นมาเลยไอ้นายมึงลงไปอุ้มสี่เหอะมาอันนี้ขึ้นเลยขึ้นเลยไอ้นายขึ้นเลยเอาละปฏิหารเยียรคงช่วยกูด้วยเว้ยเอาเอากล่องซ่อมเป้าเอากล่องซ่อมเป้ามีโอเคเนาะเมื่อกี้ใครเขาอุ้มเพื่อนเราเหรอใช่เขาอุ้มเพื่อนเราไอ้มื่นตนอุ้มกูก็ดูว่ามื่ไม่แลกเลยแลกเลยกูดูจากรสตัวนี้ ใช่มาต้องแลกแล้วมนต้องแลกแล้วมันต้องแลกกันแล้วปั๊มรัสมีอ่ะไม่รู้เรือมันอยู่ไหนเขาได้กันแล้วเราต้องแลกกันแล้วเราต้องแลกกันแล้วเราต้องแลกกันแล้วห้าเอางี้มึงเอางี้เดี๋ยวกูทิ้งมึงไว้ไกลเลยเดี๋ยวให้นายขึ้นเรือไปแล้วเดี๋ยวสมไดไมกูอะไรเดี๋อโดนขี้ใส่สมนี้แหละสมนั้นแหละสมหน้าอกแดงอ่ะ Who, huh? who? Hey. <coughs> I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. The, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of me. I just wanna be the best at what I know.